เย่เย่ ว่าไงมิกสกี้ผมดิสกลับมาแล้วนะ โอเคนะ จุ๊บจุ๊บ อ๋อฮะ เย่ มึงคงจะเวอร์เกินไปที่มึงทำตนพระเจ้าที
พระเจ้า
ไอ ขี้ข้าปรสิตไอเด็กดมกาวที
ไอเด็กดมกาว
อาร์ ทาเรนกูถามหน่อยมีไรดี แต่สำหรับกูน่ะรับรองมึงแทงฟรี
รับรองมึงแทงฟรี
ไรกูคงไม่คมแต่กูจะจมมึงให้มิด
มึงให้มิด
ถ้ากูไม่แข็งพอกูคงไม่กล้าถ้ามึงดิส
กูคงไม่กล้าถ้ามึงดิส
เก็บเอาไปคิด คำก่อนแล้วท่องนอนจำชื่อกูไว้
แล้วท่องนอน
ให้ขึ้นใจแล้วย้อนมอง
ให้ขึ้นใจและย้อนมอง
ก็บอกในเพลงที่แล้วเด็กน้อยมันลองของกับความเกรียนมึงเหมาะสุดแล้ว
มันลองของ
ทีไอหน้านอน
ทีไอหน้านอน
ตำราเดิมๆอยากจะเฟี้ยวสึกเลี้ยวกลางทางพวกมึงต้องการอะไร
สึกเลี้ยวกลางทาง พวกพ้องหรือว่าความอลังการ
หรือว่าความอลังการ มึงเงียบปากไปถ้าใจมึงยังไม่ถึงพอถ้าจะโหดก็ตามมาเดี๋ยวพวกกูจะนั่งรอ
ถ้าใจมึงยังไม่ถึงพอถ้าจะหวดก็ตามมาเดี๋ยวพวกกูจะนั่งรอ
พอสักทีเหอะไอ้คำแก้ตัวเพื่อนพ้องพวกมึงมันอ่อนหัดจำไว้ไอ้ตัวสำรอง
ไอตัวสำรอง
พวกมึงอะขี้ข้าเข้าใจไปสัตว์ ไปเลียกันมาเยอะๆนะ แล้วกูจะรอ มึงดิสกลับมา โอเค กูไปแล้ว จุ๊บจุ๊บ